สอนทำตัวอักษรเป็นสีใน Free Fire ล่าสุดปีอี อันดับแรกเข้าเว็บสร้างโค้ด เดี๋ยวแปะให้ในคอมเมนต์นะคะ พอเข้าเว็บมามันจะมีให้ใส่ตัวอักษรแล้วก็ใส่ที่เราต้องการ เดี๋ยวเขาลองใส่เป็นเหงาจังหาเพื่อนเล่น หลังจากนั้นเลือกสีที่ชอบ ต่อไปเลือกรูปแบบตัวอักษร อยากได้ตัวหนาตัวเอียง เลือกได้ตามใจชอบ ต่อมาตรงตัวอักษรพิเศษ กดแล้วจะมีอักษรพิเศษขึ้นมาเลือกได้ตามความชอบ จะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ พอเสร็จแล้วกดคัดลอกโค้ด แล้วนำไปวางในเกม เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลย เวลาเราตั้งตัวอักษรสีคนอื่นที่มาส่องจะเห็นเป็นสีนะคะ แต่ถ้าเราดูโปรไฟล์ตัวเองจะเห็นเป็นโค้ดค่ะ เอาเท่ในสายตาคนอื่นก็พอค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ